กราบขอบคุณนะครับคุณจินดานะครับ ต้นหอมนะครับ และคุณสมบูรณ์หวังดีซึ่งเป็นเจ้าภาพ ริเกในคืนวันนี้ พร้อมด้วยท่านพระครูประทุมสุภกิจ ประธานจัดงานนะครับ เจ้าวาดวัดอู่ข้าว เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้ เรียกว่าไปมาราไหว้นะครับจากทีมงาน ของสอนรามน้ำเพชร ออกรำถวายมือเพื่อเคารพต่อพระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลตายาย ไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดหรือว่าองค์ปัจจุบัน พร้อมด้วยหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งสำหรับในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร กราบขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่ร่วมกันทำบุญกับพุ่มพระป่าด้านหน้าเวที ครอบครัวของสอนรามน้ำเพชรก็ร่วมทำด้วย สองพัน บาท นะครับสำหรับคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านไกลครับพี่น้องชาวเพชรบุรี นะครับ ก็ติดตามมาเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วครับนางเอกผู้นำทีมงานของเราก็ จะได้รับปริญญาตรีนะครับ สาขาวิศวกรรมกรมโยธานะครับ วิศวะโยธานะครับม.รังสิตครับ และโดยพระเอกผู้นำทีมงานของเราเนี่ยก็เป็นนักเรียนพระราชทานนะครับของสมเด็จพระเทพ ถึงสองปีเลยครับปีห้าหนึ่งกับปีห้าเจ็ดครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้องฝากไว้ด้วยงานอุปสมบทพระเอกสอนรามของเรา ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งานเริ่มคืนวันที่สิบแปดครับมีคอนเสิร์ตฉลองวันเกิดวันที่สิบเก้าของสอนราม เนี่ยครับสิบเก้าก็เป็นพ่อนาคนะครับพี่น้องอยากไปดูทำขวัญก็ไปกันวันวันนิดนึงครับก็จะได้พบไวยพจน์นะครับ แบบวันจิตทศพล เดี๋ยวพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบแปดครับก็มีดารารับเชิญครับ พระเอกชยามิตรชัยน้องแอนมิตรชัยน้องมิตรมิตรชัยครับสามพี่น้อง เนี่ยครับร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับสอนรามน้ำเพชร เนี่ยวันที่สิบแปดครับพระเอกศรรามและครอบครัวก็จะจัดไปกองพระป่าครับ ช่วยกับทางวัดครับเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดครับพี่น้อง ก็กลับเรียนเชิญครับ และสิบเก้าวันทานอาหารโต๊ะจีนนี่ก็จะมีตลกมีนักร้องดารา โต๊ะไม่มีการจองครับพี่น้องใครไปก่อนนั่นครับไม่มีเรื่องที่รักมักที่ชัง
หลวงพ่อโต๊ะนะครับนะปิดทองหลวงพ่อโต๊ะ
เนี่ยครับ แต่จะนั่งไงต้องมาติดต่อครับเนี่ยครับ
พี่น้องจะถวายสังฆทานพี่น้องจะถวายพระป่า ก็มาที่โต๊ะพระคุณเจ้า นะพี่น้องจะต่อ
โหล
นะครับต่อเงินต่อบุญกับพญานาคราชนะครับเนาะก็ตรงนี้แหละครับนะ
สี่เช็ค
เนี่ยครับตอนนี้ภูมิผาของเราก็ดูสวยงามครับ
ต่อได้ตาม
ก็ยังไม่ค่อยสุกดีครับเขียวยังเขียวจะอุ่มอยู่
ต่อสองร้อยบาทนะครับเนาะทางวัดก็จะมอบรางวัล
สี่ เช็ค
อาจจะมอบลอตเตอรี่ให้หนึ่งคู่ โชคดีดวงดีนะครับนะท่านอาจจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆได้ นะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
สอง เช็ค
ต่อเงินต่อบุญคนละหนึ่งใบ ก็ขอเชิญนะครับ เพื่อความสุขของท่านเองครับเนาะอยากจะมีความสุขก็ต้องสร้างบุญ จะบุญภายหน้าแต่ก็ต้อง มันสร้างสมเอาไว้อย่างใจก่อนครับขอรับรองชาติหน้าผาสุขเลย อาเชิญนะครับเอาต่อคนละใบ น้องก็ต่อได้
ขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้ครับ
ใครที่อยากจะ
คุณจิญญาสนหอมนะครับ
หมดเคราะห์หมดทุกข์นะครับ
และคุณสมบูรณ์หวังดีนะครับ
เคราะห์ด้วยกัน
และก็ท่านพระครูนะครับประทุมสุภกิจครับ ประธานจัดงาน คืนนี้เป็นคืนที่สองของงานครับพี่น้องคืนวันพรุ่งนี้ พบกับเพลงนักกลอนนะครับพรเทพพรทวี ส่วนสอนรามไปแสดงอยู่ที่วัดกุฎีเตี้ยอำเภอบ้านนานครนายก
อธิษฐานซะก่อนครับ
เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจของศิลปินนะครับ